หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการแจ็คให้เล่าเจ้าวันนี้ประกันกระจงจาในวันศุกร์สุดสัปดาห์เนอะคุณผู้ฟังเจ้าศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกและเป็นศุกร์ส่งท้ายของเดือนพฤษภาคมกันแล้วตัวนั่นหมายความว่าวันศุกร์หน้าโอ้เดือนใหม่ละเจ้าฮุกขี้ขำกำก็คือโอ้พอเข้าเกิงปีแล้วเนาะไวยว่องขนาดนักเลยเจ้าและแน่นอนรายการของเฮาเกิงชั่วโมงต่อจากนี้สปะเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังกันอย่างแน่นอนเจ้าและสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โครงการโฆษณาสีขาวเปื้อเจ้าเชียงใหม่และ บี วาย ดี เจ้า Build Your Dream กับรถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle นะเจ้า บี วาย ดี North Star ราชดำเนินเนอะคุณผู้ฟังเจ้าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆจะอี้กันตัวเนาะและแน่นอนเจ้าที่พลาดมาได้เลยนั่นก็คือผู้อำนวยการสถานีสามสิบสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้แบบสดๆเรียลไทม์แล้วก็จะมีแหมสองสถานีของจังหวัดลำพูนนะเจ้าในการที่จะนำรายการไปรีรันแหมยกแหมรอบหนึ่งคือออกแหมทะเลินหนึ่งไอ้เนาะในวันติดนะเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยเนอะเพราะฉะนั้นไผ่มาแล้วในช่วงนี้ตักเอิญจงจากกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าเดี๋ยวน้องแอดมินจะตอบฮือเนอะว่าไผ่ส่งสติกเกอร์มาให้พี่จุงพ่องแอนเนาะขอบคุณสำหรับการไลฟ์ในวันนี้นะเจ้าตั้งเพจใจใครเล่าเนอะคุณผู้ฟังสองช่องทางบอกว่าจะเป็นหน้าปาดวิทยุแล้วก็การไลฟ์ในวันนี้มากันเลยบึดบึดนักนักไผ่เปิงใจกดแชร์นะเจ้าอ้าวเฮ้อตายเฮ้อตายวันนี้จุ้งใส่แว่นขาแว่นสีอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผ่มาแล้วนะเจ้าจะได้แยงจุ้งได้เนาะว่าใส่ขาแว่นสีอย่างนะเจ้าหมายว่าจะไปตัดใหม่กำแล้วคุณผู้ฟังอืมเอาละวันนี้กับสปะเรื่องถ้ากอยก็ได้ฟังกันอยู่และเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งไผ่ที่ฮักความสะอาดเจ้าต้องมาฟังกันอ่ะจะเป็นเรื่องอะไรอย่างต้องติดตามกันเลยเนาะและแน่นอนเรามาตั้งเก้ากันที่ข่าวที่น่าสนใจกันก่อนเลยจั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่าเนี่ย กินน้ำข้าวผสมไข่ขาวแบบดิบๆช่วยบำรุงและรักษาไตเสื่อมธัมโมสังโฆกะละมังถังเปขอพอในเตอะ จากที่มีคำแนะนำเจ้ากับวิธีการบำรุงและก็รักษาไตที่มันเสื่อมลงไปด้วยวิธีการเอาน้ำเข้าเอาไปกลนกับลอกกับลอกกันกับไข่ขาวดิบๆนะเจ้าเนาะตั้งสำนักงานโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเจ้าเปิ้นก็เลยได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ตีแย้งคุณผู้ฟังได้หูว่าการกินน้ำข้าวผสมไข่ขาวนะเจ้า ช่วยบำรุงสุขภาพแต่บ่ได้บำรุงไตบ่ได้ช่วยรักษาภาวะไตเสื่อมนะเจ้าและอาหารบำรุงไตโดยตรงบ่มีเนอะคุณว่าฟังเจ้าแต่การป้องกันบ่ฮื้อไตเนี่ยมันเสื่อมโวยล้ำไปมันมีสองหน่วยเนาะคุณผู้ฟังซ้ายผักขวาผักหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็มันอยู่กับเฮาตั้งแต่เกิดยันจนเฮาจะไปตั้งใดบ่ฮู้เนี่ยนะเจ้าเพราะจากอันแล้วเนี่ยเปิ้นบอกว่าการป้องกันบ่ฮื้อไตเสื่อมโวยก็คือบ่ดีกินโปรตีนในปริมาณนักล้ำไปติดต่อกันตึงวันเพราะว่าไตส่วนใหญ่จะเป็นตามตัวก้นโรคความดันก้นเป็นความดันปั๊บโรคไตก็จะมาปุ๊บแล้วก็ตัวบวกกับเบาหวานนำกำหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าการที่เราควบคุมอาหารนะเจ้าบะกินของที่เนี้ยฮึกเป็นสองโรคก็คือโรคความดันกับโรคเบาหวานเนี่ยนั่นก็คือเราจะมาเป็นไตนะคุณผู้ฟังอ่านั่นก็คืออาหารเค็มจัดหวานจัดอาหารที่มีไขมันสูงและก็เฮาออกกำลังกายตัวจะช่วยสามารถป้องกันโรคไตไปได้ในตัวเพราะฉะนั้นอาหารการกินสำคัญเลยเจ้าจุ้งนี้บอกต่อเก่าตลอดเลยปอยั้งยั้งห้ามซื้อน้ำปลาเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่าจุ้งหุงกินเค็มขนาดนักเลยเจ้าเนาะอาหารหวานจัดๆแหมก็บ่ควรจะกินแล้วก็อาหารที่มีไขมันสูงหวานมันเค็มลำแตะคุณผู้ฟังเจ้าแต่ส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสปะโรคเนาะเพราะฉะนั้นการที่กินน้ำข้าวผสมไข่ขาวมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่นะนะแต่ว่าในด้านการรักษาโรคเนี่ยมันรักษาบ่ได้เนอะเจ้าคุณผู้ฟังทีนี้ในกรณีที่คนไข้บางกลุ่มเนี่ยมีภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนอะคุณผู้ฟังเจ้าหรืออัลบูมินเนี่ยแพทย์ก็แนะนำให้กินไข่ขาวไปแตนโปรตีนที่มันสูญมันเสียไปในคนไข้ที่มีภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะสังเกตได้ก็คือเวลาเยี่ยวออกมาแล้วนะจ๊ะมันจะมีฟองปนนักเลยคุณผู้ฟังลักษณะเหมือนฟองเบียร์เนาะและก่อนนอกจากนี้ยังมีภาวะบวมตามเนื้อตามตัวเนื่องจากว่าอัลบูมินมีหน้าที่ในการควบคุมนะจ๊ะ ปริมาณเลือดนั้นลดลงทีนี้สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะนี้เนี่ยควรไปหาหมอนะจ๊ะบ่ควรที่จะสวะละไว้เพราะว่าการสวะไตที่อักเสบไม่ได้รับการรักษาไตก็จะเสื่อมคุณภาพในการแยกการลงไปเนาะก็จะนำไปสู่ภาวะไตวายนะเจ้าเพราะจากนั้นแล้วเนี่ยส่วนของน้ำเข้าผสมไข่ขาวบำรุงไตได้หน่อยหนึ่งเนอะคุณผู้ฟังแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะยังให้ไต ดีขึ้นนะอืมบ่ได้มีผลต่อไตโดยตรงเพราะฉะนั้นไข่ขาวผสมน้ำข้าวบ่ได้มีโทษแต่ว่ากินได้ยกเว้นในกรณีคนไข้บางกลุ่มที่ต้องจำกัดในปริมาณน้ำเนาะคุณผู้ฟังทีนี้ก็ถามว่าการดื่มน้ำข้าวผสมไข่ขาว หนึ่งถึงสี่ ฟองเช่นเอาไข่ขาวตอกไข่แล้วเอาไข่แดงออกกินไข่ขาวผสมน้ำข้าวเนี่ยนะเจ้าช่วยบำรุงสุขภาพได้แต่ว่าบ่ได้รักษาโรคนะเจ้าบ่ได้รักษาโรคนะอันนี้เพราะฉะนั้นก็บ่ควรจะแชร์ดีกว่าเจ้าจุ้งก็ว่าอืมแต่แต่แล้วของกินมันก็มีปันเลอะเนาะคุณผู้ฟังเจ้าซ้อหากินไอ้อย่างที่มัน ง่ายๆดีกว่าเนาะคุณผู้ฟังการกินไอ้อย่างที่มันไปลาไปเรื่อยจีว่าถามว่ามันมันดีกว่าก็มันก็ดีอะแต่ถามว่าจุ้งเลือกกินก็จุ้งถ้าบ่ใครไหวจ้ะเพราะฉะนั้นเราบ่ควรจะแชร์ข่าวนี้ต่อดีกว่าเนาะคุณผู้ฟังฝากกันไว้ตัวเนอะ กวดเช็คกวดสอบข้อมูลมาจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยแล้วเรียบร้อยตัวเหมือนกันอืม มาถึงการขับรถขับรากันพ้องเจ้าคุณผู้ฟังจงหัวเรื่องเอาไว้ว่ากระเท่าติดกล้องหน้ารถลดเบี้ยประกันได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะเจ้าสำนักงานคปภ.เจ้าเปิ้นได้มีคำสั่งนายทะเบียนเฮือใจอัตราเบี้ยประกันภัยรถยนต์สำหรับรถยนต์ที่ติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดกับรถยนต์นะเจ้าซึ่งจะยี่หื้อผู้ที่ขับรถยนต์ที่ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยได้รับส่วนลดจากเบี้ยประกันภัยสำหรับการทำรถยนต์ภาคสมัครใจนะเจ้าร้อยละห้าถึงร้อยละสิบอันนี้มีผลบังคับใจแต่เมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมากันแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเพื่อเสริมสร้างวินัยจราจรให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนเนื่องจากว่าโทรทัศน์วงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี เนี่ยนะเจ้าที่ติดตั้งกับรถมีส่วนสำคัญในการกวดสอบวินัยจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดจนเป็นหลักฐานสำคัญในการยืนยันถึงการกระทำความผิดนะเจ้าซึ่งนอกจากจะช่วยให้คนขับรถเนี่ยจะระมัดระวังแล้วบักกล้าฝ่าฝืนกฎจราจรแล้วยังป้องกันการเกิดเหตุอาชญากรรมแหมต่างเนื่องตัวเนาะประกอบกับหลักฐานการเกิดอุบัติเหตุที่ถูกบันทึกโดยกล้องติดหน้ารถยนต์ก็สามารถช่วยให้บริษัทประกันภัยเนี่ยนะเจ้าจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพนักขึ้นเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวแต่เจ้าเพราะฉะนั้นไผที่มี สตุ้งสตางค์เหลือกันนะเจ้าเอาไปติดกล้องหน้ารถเหียแต่ว่ารถรุ่นใหม่เจ้ามาตวยกันกับรถแล้วเรียบร้อยนะเจ้าสำหรับกล้อง ซี ซี ที วี เนาะก็ถือว่าสำคัญเจ้าในยุคนี้กันเลยอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วการติดตั้งกล้องหน้ารถลดเบี้ยประกันได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ก็ถือว่าเป็นข่าวแต่เจ้าอืมก็เป็นเรื่องราวดีๆเหมือนกันเนาะต้องขอบคุณนะเจ้าข้อมูลข่าวสารจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันตัวจุ้งเลือกมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันในช่วงระยะเวลาของใจใครเล่านะเจ้าแต่การถ้าว่าก็ได้ฟังปาหันนะเจ้าซับปะอันปัญญางที่ข้องเกี่ยวกันกับการโฆษณาอาหารนะเจ้าเอ่อยาที่ข้องเกี่ยวกันกับการใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่ามันเกินแต่กันไปหน่อยมันบัดท่าละจะอี้นะนะเจ้าเอาสบู่อันนี้มาถูหน้าแล้วว่าปะโทษหน้าใสแม่นแล่นอันที่มันเป็นหลุมเป็นม่วงมันจะเนียนไทยเลยนะใจลายละเจ้าคุณผู้ฟังอันเนี้ยเราบอกควรจะกดต่อแชร์ต่อ no like no share no follow กด report เนี่ยนะเจ้าเหมือนที่เราไปงานคุ้มครองผู้บริโภคมาเนี่ยเนาะเพราะจากนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้า ถ้าเกิดว่าเฮาเนี่ยบ่จ้างเหมือนจ้งอ่ะกด report บ่จ้างหูเนี่ยใดเนี่ยนะแต่ก็บ่ได้ติดตามลิงก์หั่นบ่ได้แชร์ต่อลิงก์หั่นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้ามันเกินกำลังเฮาเนาะเฮาจีแจ้งสายด่วนอย.กันดีกว่านะเจ้าหนึ่งห้าห้าหกเด้อหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าสายด่วนอย.ปะหันโฆษณาเกินแต่แจ้งเบาะแสร้องเรียนสายด่วนได้เลยหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยเนอะ โหลิ้นบัดตันเข้าปากคุณผู้ฟังเจ้าเมื่อตะวานี่บ่ได้นะจุ้งกำลังอู้กับแม่แล้วก็ปี้สาวข้างบ้านนะเจ้าว่าเนี้ยเปิ้นมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนนะเจ้าสำหรับกลุ่มเสี่ยงเหลืออย่างต่างๆ ปีเปิ้นก็บอกว่าโอ้ยมีในโรงยาน่ะกับโรงยาเอกชนน่ะเข็มละประมาณ สามสี่ร้อย ก็ว่ากันไปแล้วแต่ละโรงยาเนาะทีนี้ก็เลยมาถามถึงว่าอืมแต่แต่แล้วเนี่ยโรคไข้หวัดใหญ่ก็จะมาละแล้วก็เป็นห้วงเดือนที่เราจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันแล้วนะเจ้า สามสี่ สายพันธุ์ฉีดไปเลยคุณผู้ฟังเจ้าทีนี้จุ้งก็เลยมีเรื่องราวดีๆนี้นะเจ้าเป็นอินโฟกราฟิกจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่มาฝากคุณผู้ฟังกันตัวนั่นก็คือจวนป้าแม่พี่น้องนะเจ้าสำหรับสิทธิบัตรทองเนาะคุณผู้ฟังเจ็ดกลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนอะตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมกันเลยหรือจนกว่าวัคซีนจะหมดจะเสี่ยงนะเจ้าเจ็ดกลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปให้บริการกันได้ที่สถานพยาบาลประจำของท่านกันเลยเจ้าหรือว่าหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เนาะสามารถพอรายชื่อได้ที่กระเป๋าสุขภาพหรือแอปพลิเคชันเป๋าตังกันได้เลยเนาะบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยมีให้บริการเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองนะเจ้าสิทธิการรักษา อื่นๆถ้าประกาศกันแหมยกแหมรอบหนึ่งเนาะโหเปิ้นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามสายพันธุ์เลยกะแม่นแล้วเจ้านั่นก็คือสายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน สายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์ เอ เอช ทรี เอ็น ทู แล้วก็สายพันธุ์ B นะเจ้าวิกตอเรียสามสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ฉีดฟรีคุณผู้ฟังเจ้าและเจ็ดกลุ่มเสี่ยงที่ว่านี้ก็คือกลุ่มแรกแม่มารเจ้าคุณผู้ฟังที่น้องน้อยในท้องเนี่ยอายุสี่เดือนขึ้นไปคืออายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปเนี่ยนะเจ้าให้บริการฉีดสุดปีกันเลยเนอะกลุ่มที่สองก็คือละอ่อนอายุตั้งแต่หกเดือนถึงสองขวบฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันเหียกลุ่มที่สามก็คือนะเจ้ากลุ่มโรคทาลัสซีเมียแล้วก็กลุ่มผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะเจ้าปอไปถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการกันตัวเนอะกลุ่มที่สี่นะเจ้านั่นก็คือกลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังเจ้าบอกว่าจะเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการให้เคมีบำบัดแล้วก็ผู้ที่เป็นเบาหวานกันตัวเนาะกลุ่มที่ห้านะเจ้านั่นก็คือผู้ที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปกลุ่มที่หกก็คือผู้ที่มีภาวะอ้วนนะเจ้านั่นก็คือมีน้ำหนักได้แก่หนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปหรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ ของร่างกายเนี่ยมากกว่าสามสิบห้ากิโลกรัมต่อตารางเมตรนะเจ้าและกลุ่มเสี่ยงที่เจ็ดก็คือผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้เนาะเจ็ดกลุ่มเสี่ยงดังต่อไปนี้แล้วก็มีสิทธิบัตรทองไปฉีดวัคซีนนะเจ้าป้องกันไข้หวัดใหญ่สามสายพันธุ์ได้ฟรีณสถานพยาบาลประจำของท่านกันเลยเนอะเพราะฉะนั้นจุ้งก็เลยขออนุญาตแจ้งเอิ้นข่าวนี้มาฝากคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีที่สุดแล้วเจ้าสำหรับตอนนี้กันไว้ก่อนแม่จุ้งเคยเป็นสายพันธุ์ บี อยู่เตื้อนึงนะเจ้าปาดโทแม่เป็นเจ้า แตบแซวต้องใช้คำนี้เลยแล้วก็เป็นผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงคืออายุนักกว่าหกสิบห้าปีนะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปกันได้เลยนะเจ้าต้องขอบคุณข้อมูลจาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กันตัวนะเจ้าเรื่องราวดีๆเรื่องนี้เนาะอ่าฉีดวัคซีนกันไปเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้จุ้งบะตันจะแชร์เรื่องนี้ต่อได้ก็ไปเอาที่ไหนมาอินโฟกราฟิกเนี่ยหรือว่าจะแชร์อันนี้ได้ที่ไหนอย่างไรดีนี่เลยเจ้าเพจใจใครเล่าที่กำลังไลฟ์กันอยู่นี้หรือนะเจ้าไปกันที่นี่เลยสำหรับ Facebook Fanpage ไว้เก้ารู้เท่าทันสื่อเนาะหรือจะเป็นเอ่อ Facebook Fanpage ของ เอฟ ดี เอ เชียงใหม่ก็ได้นะเจ้าง่ายๆกันเลยเนอะคุณผู้ฟังสำหรับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาละ โอ้กระจงอย่างเดียวจงปักแวบๆอย่างเดียวเดี๋ยวจะใกล้กันไปไปฟังคลิปนี้กันดีกว่าเจ้าคุณผู้ฟังเดียวปิ๊กมาสรุปกันแหมยกแหมรอบหนึ่ง ข้องเกี่ยวกันกับความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมก็เป็นห้องหนึ่งเนาะคุณผู้ฟังที่เราใส่ใจความสะอาดเพราะว่าเป็นห้องที่เราเนี่ยชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายออกไปห้องน้ำก็ถือว่าเป็นห้องที่สกปรกที่สุดเนาะและก็เฮาอ่ะต้องไปใจห้องหันน่ะตึงวันคุณผู้ฟังเจ้าแรงเจ้าแรงหรือระวังวันกับตัวแต่ถ้าเกิดว่าสกปรกซ้อนสกปรกกันไปซ้ำหายเนาะคุณผู้ฟังเบ้อเบิ่นเบิ่นเบอเนาะเฮาก็อยากให้ล้างห้องน้ำของเฮาให้มันเอี่ยมให้มันสะอาดสะอาดแต่ว่าเอาเอาอย่างไปสุนน้ำยาอันนั่นศูนย์อันนี้ปอดท่อเกิดเหตุกันกับการสุนน้ำยาเพื่อจึงห้องห้องเฮาห้องน้ำเฮาสะอาดเนี่ยเราจะไปติดตามคลิปนี้จาก เอฟ ดี เอ ไทยกันดีกว่าเจ้า
ค่ะ ห้องก็ค่ะ นี่ก็ค่ะ ห้องน้ำสกปรกมากแต่ทนไม่ไหวแล้ว ฉันนึกออกแล้วมันต้องเลิศแน่ๆ ห้องน้ำสกปรกแบบนี้ต้องน้ำยาล้างห้องน้ำบวกน้ำยาซักผ้าขาวต้องว้าวแน่ๆ
หยุดก่อน
อืมทำไมหรอ
ฉันดูใน TikTok เห็นอย.เตือนว่าอย่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมน้ำยาซักผ้าขาว เป็นอันตรายมากทำให้แสบตา
อุ้ย
แสบจมูก หายใจไม่ออก และคนที่เคยใช้เฉียดตายน่ากลัวมากเลยนะ
อุ้ย
ถ้าอยากใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพปลอดภัย เราแนะนำให้กดติดตาม Facebook Page เอฟ ดี เอ ไทย และ ไลน์ at เอฟ ดี เอ ไทย นอกจากจะปลอดภัยแล้ว เธอยังได้รู้จักการดูแลตัวเองให้สวยขึ้นด้วยนะ
ว้าวงั้นฉันต้องไปกดติดตามแล้วแหละแต่ตอนนี้เธอมาช่วยฉันล้างห้องน้ำก่อน
ขอบคุณนักๆเลยเนอะนี่ถ้าบอกมาตีบอกมาแยงเฮ้อพอนะเจ้าก็จะบอกฮู้เลยเนาะคุณผู้ฟังว่ามันอันตรายนักน้อยมอกใดเจ้าสำหรับน้ำยาล้างห้องน้ำปกตินะเจ้าเอาไปผสมกันกับน้ำยาซักผ้าขาวสุนกันปะโถตักไงตึงเนาะคุณผู้ฟังเนาะจุ้งเคยเล่าข่าวนี้กับมีพระ วัดหนึ่งอ่ะเจ้าคุณผู้ฟังเปิ้นอยากให้ฮื้อห้องน้ำสะอาดพระก็ล้างห้องน้ำคนเดียวนี่ล่ะเจ้าเนาะเอาชำระล้างสิ่งสกปรกกันไปปรากฏว่าก็เอาน้ำยาล้างห้องน้ำปกติสุนกันกับน้ำยาซักผ้าขาวคุณผู้ฟังเจ้าดูได้หามส่งโฮงยาเพราะว่าการอุณหภูมิในห้องน้ำมันก่อนน่าแก่แล้วเนาะแล้วนี่ไปล้างห้องน้ำแล้วมันมีสารเคมีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นนะที่เกิดขึ้นมันไปสูนกันมันไปตีกันจุงก็เลยขออนุญาตสรุปกันสักหน่อยนะเจ้าเพราะว่ามีการเตือนกันออกมาแล้วว่าบดีใจน้ำยาซักผ้าขาวร่วมกันกับน้ำยาล้างห้องน้ำเพราะว่าอันตรายถึงแก่ชีวิตกันเลยเนาะอย.เปิ้นก็เตือนมาเจ้าว่าถ้าใจสูนกันนะยุ่งบอกไว้เตทีนี้มีคลิปนะเจ้ามาแชร์กันกับประสบการณ์การล้างห้องน้ำโดยใช้น้ำยาซักผ้าขาวแล้วก็ทอกน้ำยาล้างห้องน้ำตยลงไปปรากฏว่ากลิ่นมันปดเท่าตั้งดังตึกคุณผู้ฟังบ่เฉพาะก็ว่าแสบหูดังต่ออันแสบแก่นหูแก่นตาแสบคอแสบผิวหายใจบ่ออกกัดอกคุณผู้ฟังจะต้องนำตัวส่งโรงยาอย่างทันท่วงทีทีนี้จุ้งนำเรื่องราวนี้เนี่ยมาจากเมื่อตอนเดือนเมษายนนี่บ่ได้เจ้าปีเนี้ยปีหกหกเนาะเภสัชกรวีรชัยนนวชัยเจ้าถ้าอ่านนามสกุลผิดขอสุมาอภัยกันตัวเนาะรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาห่วงใยสุขภาพพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอย้ำว่าการนำน้ำยาซักผ้าขาวมาผสมหรือว่าใจร่วมกันกับน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย อันตรายถึงแก่ชีวิตนะเจ้าเพราะว่าในน้ำยาซักผ้าขาวแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยจะเป็นวัตถุอันตรายนะเจ้าคุณผู้ฟังวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านในเฮือนหรือว่าต่างสาธารณสุขสารเคมีในน้ำยาซักผ้าขาวเป็นสารเคมีที่มีคุณสมบัติฟอกขาวแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคอย่างเช่นโซเดียมไฮโปคลอไรด์ส่วนสารเคมีที่อยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำประกอบไปด้วยสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงนั่นก็คือกรดเกลือหรือว่ากรดไฮโดรคลอริกเจ้าทีนี้เมื่อเอาผลิตภัณฑ์ที่มีกรดไฮโดรคลอริกแล้วก็โซเดียมไฮโปคลอไรด์มาสูนกันใช้ตัวกันคุณผู้ฟังปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือมันจะกลายเป็นก๊าซคลอรีนซึ่งมัน คิวคุณผู้ฟังเจ้าและนักเหลือคิวนอกจากคิวแล้วคือมันมีความเป็นพิษสูงเพราะฉะนั้นการหายใจหูเข้าไป แกนเลยเจ้าคุณผู้ฟังเนาะมันจะระคายเคืองทางเดินหายใจนะเจ้าเกิดอาการ ไอบ่ต้องอั้นแสบแก่นหูแก่นตานะเจ้าแล้วก็ไข้หักไข้โตนแน่นหน้าอกหายใจหอบหรือว่าหายใจบ่ออกบางรายมีอาการรุนแรงนะเจ้าอาจจะมีภาวะน้ำท่วมปอดขาดออกซิเจนระบบทางเดินหายใจล้มเหลวและมีภาวะเลือดเป็นกรดและแน่นอนถึงขั้นชีวิตเจ้าสำหรับที่ผ่านมาเนี่ยปาว่ามีเหตุการณ์ในลักษณะจะเอี้ยกับผู้ใจหลายรายเลยเจ้าคุณผู้ฟังเนื่องจากว่าเจื้อกำแนะนำตามสื่อออนไลน์นี่ละอ่ะก่อนเนาะ เจื้อกำแนะนำตังสื่อออนไลน์ที่มันเป็นข่าวปลอมนะ no like no share no follow กด report เนอะแนะนำเฮือใจน้ำยาซักผ้าขาวร่วมกันกับน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยนะขอจะไปเงี้ยคุณผู้ฟังเจ้าอย.เปิ้ลก็เลยเตือนผู้บริโภคว่าบดีเจื้อบดีแชร์ข่าวปลอมนี้เลยคุณผู้ฟังห้ามเอาน้ำยาซักผ้าขาวแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำมาสูนกันนะสองสารที่มีอยู่ในน้ำยาซักผ้าขาวแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันเกิดก๊าซคลอรีนซึ่งส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเลยทันทีเพราะฉะนั้นอ่านฉลากก่อนใช้ปฏิบัติตามคำแนะนำตามวิธีใช้อย่างเคร่งครัดและก็ขณะที่ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเจ้าซุกถุงมือตัวเนื้อคุณผู้ฟังจะแสบวีวีเหมือนกันนะใส่เกิบตัวเจ้าทีนี้พอหลังจากที่ล้างห้องน้ำแล้วเราบอกตื้นถุงมือตื้นเกิบออกล้างเอาแป้งขัดนะเจ้าแล้วก็อาบน้ำเฮาเลยทันทีนะเจ้าเพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากน้ำยาเหล่านี้อย่างไรก็ตามนะเจ้าควรจะเลือกน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีเลขทะเบียนวัตถุอันตรายโดยสังเกตเครื่องหมายนะเจ้าจะมีอย.จุดวอสจุดสามารถตรวจสอบรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.กันได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะเจ้า เอฟ ดี เอ จุด เอ็ม โอ พี เอช จุด จี โอ แล้วก็จุด ที เอช เนี่ยเนาะในหัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์อีเนอร์คุณผู้ฟังก็ถ้าเกิดว่าปาหารผลิตภัณฑ์ที่น่าสงสัยหรือผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานนะเจ้าหรือว่าไม่ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคเนี่ยอย่างที่จงบอกเนอสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าฝากกันไว้ตัวเนาะอันนี้คือเอ่อถ้าเกิดว่าปาว่าหันสิ่งบดีบดีตังอย.เปิ้นจะได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกันต่อไปซ้ำคนซ้ำบริษัทก่อนนำเอาสารต่างๆเหล่านี้เอามาแปลงผลิตภัณฑ์ใหม่แหมหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์เอาขวดแม่นตั้งในมาแม่นเพราะว่าเอาขวดของเปิ้ลมาใจแล้วก็สูนน้ำยาใส่คนเดียวอ่ะมันมีซับปะวิธีการเลยนะเจ้าที่จะเยี่ยให้เฮาได้รับสิ่งบดิบดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเนาะนะแต่เนื้อคุณผู้ฟังเจ้าอ้าว อันนี้ก็คือบทสรุปนะเจ้าสำหรับน้ำยาล้างห้องน้ำผสมน้ำยาซักผ้าขาวอันตรายนะเจ้าเฉียดตายกันเลยเนอะคุณผู้ฟังเข้าสู่ในช่วงเวลานี้กันแล้วเจ้าก็ยังมาไวยว่องเนาะเอาละในขณะที่คุณผู้ฟังชมไลฟ์กันอยู่นะเจ้าฮับหูข้อมูลต่างๆที่จุ้งนำเสนอไปเนี่ยเนาะก็สามารถตอบคำถามกันได้วันนี้จุ้งขออนุญาตถามคำถามต้นรายการเลยจุ้งนำเสนอข่าวข่าวหนึ่งเจ้า กินน้ำข้าว ผสมไข่ดิบ ช่วยบำรุงรักษาไตเสื่อมเป็นข่าวแต๊กะว่าข่าวปลอมตอบกันมาเลยเจ้าคุณผู้ฟังง่ายขนาดนักเลยเนอะเป็นข่าวแต๊กะว่าข่าวปลอมและเราควรจะเยี่ยอย่างใดอ่าสำหรับข่าวข่าวนี้เนี่ยนะเจ้าตอบกันเข้ามาได้เลยเนาะกินน้ำข้าวผสมไข่ขาวดิบนะเจ้าบำรุงและรักษาไตเสื่อมข่าวแต๊กะว่าข่าวปลอมและเราควรจะเยี่ยอย่างใดกับข่าวนี้เนาะ จุ้งขออนุญาตขยายความกันหน่อยก่อนที่จุ้งหน้านี้ก็ถามน้องๆนะเจ้าบอกว่านี่อย่างใดอ่ะไอ้กด report นะไม่ใช่อย่างใดเนี่ยนะเจ้า วิธีการสมมติคุณผู้ฟังเข้าไปเพจเพจนึงเลยเนาะอุ้ยมันขายอันนั้นอันนี้เนาะของคบกำกินเครื่องสำอางสบู่ยาสีฟันขนมโอ้มีสปะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโหมันมาใจแล้วนี่ไปพอในเพจละ ของบัลล่างก่ะจงจาบอกว่ามันเป็นเพจปลอมมันเป็นสิ่งที่บดีบดีเฮาจะกด report จะเหื่อไอ้เนาะจงก็เลยใจวิธีการว่าอ๋อสอนหน่อยล้อบัลล่าเหยเนี่ยเนาะปรากฏว่าถ้าเราเข้าไปในเพจมันจะมีจุดสามจุดคนฟังจากเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว มันจะมีสามจุดที่เราก็เราก็คลิกเข้าไปในห้างเนี่ยเนาะเอามือแตะเข้าไปถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟนแล้วมันจะมีขึ้นมาใหญ่ถลึบเจ้าและให้เราเข้าไปที่รายงานโปรไฟล์เนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะรายงานโปรไฟล์เมื่อจะมีหูว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์โฆษณาเกินแต่ผลิตภัณฑ์มีวัตถุอันตรายมีห้ามีแล้วเราก็สามารถกดได้อันนั้นคือการกด report เจ้าอ้าววิธีการง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามจุงเข้ามาได้แล้วเนาะอืมเอาละเจ้า ในระหว่างนี้ต้องขอบคุณนักๆเลยเนาะสำหรับ บี วาย ดี เจ้า Build Your Dream คุณผู้ฟังเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี มันคืออย่างอมรจงใจ อี วี นะ อี วี ย่อมาจาก Electric Vehicle นะเจ้านั่นก็คือเป็นยานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะคุณผู้ฟังและ บี วาย ดี North Star พิกัดถนนราชดำเนินนี่ละเปิ้ลก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่ต้องการจะใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเลยเนอะคุณผู้ฟังเนาะมีข้อมูลอะไรอย่างฮื้อนักก็จุ้งอ่าจุ้งกำลังจะบอกนี่ล่ะเจ้า บี วาย ดี รุ่น Dolphin นี่รุ่น Dolphin เนี่ยมันฮ้องว่าอย่างอ่ะเจ้าปลาโลมาเนาะแม่นก่อนอืม จะมาพร้อมกันกับให้ทุกท่านได้ทดลองขับกันละเราต้องไปแยงกอยถามข้อมูลก่อนจ้าว่ารถยนต์ปกติกับรถยนต์ไฟฟ้าต่างกันอย่างไรแล้วก็การขับเป็นอย่างไรเนี่ยเนาะทดลองขับกันได้ที่โชว์รูม บี วาย ดี North Star เจียงใหม่นะจ๊ะและช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะดาวตั้งเก้า สามหมื่นไปหน่อยแล้วก็ผ่อนรายเดือนบัตรใดอะคนว่าฟังเจ้าเพราะฉะนั้นพิเศษฮับแพ็กเกจสำหรับเรเวแคร์นะจ๊ะในการพอกอยรถไฟฟ้าเมื่อก่อนถ้าเวลาไปขับรถยนต์ปกติเติมน้ำมันเขาก็เข้าศูนย์เนาะศูนย์ภัยกับศูนย์ภัยนะคะและทีนี้ในส่วนของรถไฟฟ้าก็จะมีแพ็กเกจในการพอกอยเหมือนกันนะเจ้าบ่เติมน้ำมันเหรออ่าเสียบปลั๊กชาร์จตะอันก็สามารถขับได้แล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นน่าสนใจต้องขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าสำหรับ บี วาย ดี North Star ราชดำเนินนะเจ้าสำหรับโปรโมชั่นพิเศษเนาะดังนั้นแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มกันได้ บี วาย ดี Build Your Dream รถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะเจ้า Electric Vehicle เนอะที่ บี วาย ดี North Star ราชดำเนินต่ออันขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆเจ้า ประมาณ เหลือเวลาสักก้อมๆอ่าแล้วเฮาเนี่ยใดกันต่อดีนะเจ้าเพราะฉะนั้นจุ้งจะต้องบอกเอิ้นคุณผู้ฟังกันเลยเจ้าว่าเฮาปะกันโก้วันศุกร์เนอะกำลังตื้นพอเอกสารพระผาเพเพ ประกันกู้วันศุกร์นะเจ้าหลังเคารพธงชาติยามแรงจะอี้และก็ต้องขอบคุณนะเจ้าผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่สามสิบสถานีนะเจ้าและยังมีแหมสองสถานีของจังหวัดลำพูนที่จะเอารายการไป รีรันออกแหมยกแหมรอบนึงในวันติดเนาะและเรื่องใดที่หันว่าดีเรื่องใดที่หันว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังนะเจ้ามาติดตามหาฟังกันได้ที่นี่กันเลยเนาะเปิ้งใจถูกอกถูกใจเรื่องนี้กดแชร์ให้จุ้งกำนะเจ้าและถ้าเกิดอยากจะส่งกำลังใจให้จุ้งนะเจ้ามาติดตามหาฟังรายการกันนักๆเลยเนอะโทรศัพท์ไปที่สถานีใกล้บ้านของคุณผู้ฟังก็ได้เจ้าว่าเนี้ยบ่ได้ลืมลิงก์รายการแจ็คแค่เล่าจุ้งจาเตเนอร์มันปากแบบๆเนาะถ้าปากแบบๆก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากนั่นแหละเจ้าแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเรื่องใดที่เฮาบ่เคยฮู้มาก่อนก็ได้ฮู้เนี่ยจุ้งได้มาทำรายการนี้ก็ได้ฮู้เรื่องสปาเรื่องที่บ่เคยฮู้กันมาก่อนนี่แหละเจ้าเนี่ยดีบ่ดีบ่เอาน้ำยาล้างห้องน้ำสุนน้ำยาล้างอันน้ำยาซักผ้าขาวเนาะเหมือนมาได้มาเล่ารายการแล้วเจ้าคุณผู้ฟังต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆจะอีเลยเนอะเอาละเจ้าขอบคุณผู้อำนวยการสถานีห้องลิงก์สัญญาณและแน่นอนนะเจ้าสำหรับ บี วาย ดี North Star นะเจ้าสนับสนุนในวันนี้และพลาดมาได้สำหรับโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กันแหมตัววันนี้ไปเจี๊ยบนัดฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานปารายการร่ำลากันไปก่อนมีความสุขทุกท่านวันพุธเมื่อไงเจ็ดโมงเกิงห้องลูกหลานตันเต้ามาฟังนิทานกับป้าจุงตัวนะเจ้าปิ๊กแล้วสวัสดีเจ้า
คิดก่อนคลิกปังหรือพัง ใช้แล้วหน้าพังเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์รีวิวคนใช้บอกว่าหายจริงหายขาด เจ็ด วันเห็นผล ขาวทันทีที่ใช้ ระวังคิดก่อนคลิก โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โอ้อวดเกินจริง No like No share No follow กด report โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อชาวเชียงใหม่ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมงานวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชั้นหนึ่งเชียงใหม่แกรนด์ฮอลล์ ศูนย์การค้าเชียงใหม่เซ็นทรัลแอร์พอร์ต คิดก่อนคลิกปังหรือพัง โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพโอ้อวดหลอกลวง No like No share No follow กด report สนับสนุนโดยหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา ชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่
ใจใครเล่า